รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท Merit พับลิซิตี้จำกัด ธนาคารออมสิน บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือหมุนตามโลก วันนี้เราจะไปต่อยอดเรื่องของผู้นำพลังงานทดแทนกับดรอนุสรณ์แสงนิ่มนวลกรรมการผู้จัดการบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เรื่องของสาหร่ายนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และก็สามารถจะให้ผลผลิตนั้น ในพื้นที่ขนาดเท่ากัน สามสิบ เท่า ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำมันปาล์มสักครู่กลับมาครับ ครับเราไปพบกับดรอนุสรณ์แสงนิ่มนวลกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับขอนำจากเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเราพูดกันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้เราจะขอพูดเจาะเรื่องของสาหร่าย มันมีความเป็นมาอย่างไรและความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะไปสู่ระดับ commercial ครับ
ครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บริษัทบางจากเนี่ยให้ความสนใจเพราะว่าน้ำมันจากสาหร่ายเนี่ยก็เป็นน้ำมันสะอาด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นน้ำมันที่สามารถทดแทนน้ำมันจากฟอสซิล
ครับ
ที่เราเห็นทั่วไปนะครับ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเรื่องสาหร่ายเนี่ยก็มีการพัฒนาแล้วก็ทำงานวิจัยเนี่ยในหลายๆประเทศเยอะๆมากนะครับไม่ว่าจะสหรัฐอเมริกา
ครับ อืม
ในยุโรปในญี่ปุ่นในจีนและที่สำคัญคือคือในออสเตรเลียนะครับเขามีการวิจัยสูงมากนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ
บริษัทยักษ์ๆของโลกเราเนี่ยนะครับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของโลกวันนี้เนี่ยใส่เงินเข้าไปเป็นหลายๆพันล้านนะครับเหรียญนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะวิจัยว่าจะทำยังไงที่จะผลิตน้ำมันจากสาหร่ายเนี่ยให้มีต้นทุนถูกที่สุดนะครับสามารถแข่งขันได้
ครับ ครับ
ทางออสเตรเลียเองเนี่ยเขาก็ทำเรื่องนี้มาหลายปีมากกระทั่งเรามีโอกาสได้ไปศึกษาเรื่องนี้ที่ออสเตรเลียเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราก็พบว่าอย่างนี้ครับว่ามันมีความเป็นไปได้เชิงพาณิชย์เหมือนกัน เพราะว่ามันมีพันธุ์สาหร่ายบางพันธุ์เนี่ยนะครับซึ่งสามารถผลิตน้ำมันได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วน้ำมันที่ผลิตออกมาเนี่ยเมื่อเราแปลงไปเป็นน้ำมันไบโอดีเซลเนี่ยจะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับไบโอดีเซลที่เราใช้อยู่
ครับ ครับ
แต่ที่
คืออันนี้ไปทดแทนน้ำมันปาล์ม
ทานทดแทนน้ำมันปาล์มแต่ที่สำคัญคืออย่างนี้ครับว่า
อ่าครับ ครับ
สาหร่ายเนี่ยนอกจากให้น้ำมันแล้วเนี่ย
ครับ
กากของสาหร่ายเนี่ยก็คือโปรตีนก็คืออาหารดีๆนี่เองก็เลยมองว่านอกจากเราสามารถจะผลิตน้ำมันได้เนี่ยกากสาหร่ายเรายังไปใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นเช่นอาจจะไปเป็นอาหารสัตว์
อ๋อ ครับ ครับ
อย่างที่ในออสเตรเลียเนี่ยเขาก็เอากากสาหร่ายที่เอาน้ำมันออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ไปอัดเป็นเม็ดนะครับแล้วก็ไปเลี้ยงวัวซึ่งประเทศเขาเลี้ยงวัวมากเลี้ยงสัตว์เยอะมากนะฮะก็ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
อืม อ๋อ ครับครับ ครับ
ตอนนี้เรากลับมาดูน้ำมันเนี่ยเราบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เชิงธุรกิจหรือเปล่านะครับ
อืมครับ
ก็ไปดูนะครับทางออสเตรเลียเขาก็ตอนนี้เขาทำไปไกลมากแล้ว
ครับ
เขาก็พบบอกว่าต้นทุนการผลิตน้ำมันของเขาเนี่ย
อืม
เขาบอกน่าจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรล
ครับ
ผมก็ฟังดูโอ้โห แปดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลก็ไม่เลวนะเพราะว่านี้น้ำมันดิบบ้านเราเนี่ยก็เป็นร้อยกว่าเหรียญอยู่แล้ว
อ่า อ่า
พอเราไปแปลงเป็นน้ำมันดีเซลเนี่ยอาจจะต้องใช้อีกยี่สิบกว่าเหรียญสามสิบเหรียญ
ครับ
ต้นทุนเป็นน้ำมันดีเซลเนี่ยมันพูดถึงประมาณสักร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเหรียญเอง
ครับ
ซึ่งก็ใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซลที่มาจากน้ำมันดิบปกติ
อ่า ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเทียบกับน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์ม
อ่า
น้ำมันปาล์มวันนี้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อบาร์เรล ก็จะเห็นว่ามันถูกกว่าได้อีก
ครับ
เออเราก็มีคำถามบอกว่าเอ๊ะถ้ามันทำได้อย่างนี้จริงตามที่เขาคุยมาเนี่ยนะครับแล้วเราทำได้แบบนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
ก็มีความคุ้มทุนในเรื่องของทางด้านเศรษฐศาสตร์ในการลงทุนพอสมควรทีเดียว
ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยประโยชน์ของสาหร่ายก็คือว่าการเจริญเติบโตของสาหร่ายเนี่ยมันต้องการแสงแดด
อ่า
ประเทศไทยก็มีแสงแดดเยอะ
โอ้โหอุดมสมบูรณ์มาก
บางจากก็ไปทำโซลาร์ฟาร์มมาแล้วนะฮะก็แสงแดดก็ยังมีอยู่ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีที่ต้องใช้เป็นเป็นเหมือนเป็นอาหารก็คือแก๊สเรือนกระจกคาร์บอนไดออกไซด์
อ่า ครับ อ๋อ
สาหร่ายเนี่ยต้องการแสงแดดกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในการสังเคราะห์แสงในการเจริญเติบโต
อืม
ซึ่งก็เหมาะสมกับโรงไฟฟ้าเพราะโรงไฟฟ้าเนี่ยปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ
ครับ ครับ
จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงเขา
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องเอ่อไปสร้างหน่วยกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเราเอาคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านั้นเนี่ยเอามาเลี้ยงสาหร่ายดีกว่า
อ่า ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้บางจากก็เลยไปจับมือกับหน่วยงานก็คือบริษัทล็อกเล่
อ่า
ซึ่งบริษัทล็อกเล่เนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับเจ้าของเทคโนโลยีที่ออสเตรเลียดีมากนะครับขณะเดียวเราก็ไปจับมือกับราชบุรี
ครับ อ่าเอาโรงไฟฟ้าราชบุรี
นะครับบริษัทราชบุรีเนี่ยใช่ครับเพราะเขามีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่เยอะมากแล้วก็สนใจในเรื่องการเลี้ยงสาหร่ายอยู่แล้ว
ครับ อ่า อ่า
เราก็เลยมองว่าเออมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากโรงไฟฟ้าราชบุรี
ครับ
นะครับเอามาเลี้ยงสาหร่าย
ครับ
สาหร่ายที่ได้มาเนี่ยผลิตออกมาเป็นน้ำมันเนี่ยน้ำมันบางจากก็ซื้อได้หมดเลย
อ่า
บางจากก็จะไปผลิตไบโอดีเซลแล้วมาผสมกับน้ำมันดีเซล
ครับ
นะครับกากสาหร่ายเนี่ยทางล็อกเซ่ก็บอกเขาก็สนใจที่จะช่วยกันอัดเม็ดแล้วเอาไปขายเป็นอาหารสัตว์นะครับ
อ่า อ่า เป็นโปรตีนเป็นอาหารสัตว์
ขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงพลังงานก็สนับสนุนมากเขาบอกว่าไอ้น้ำมันปาล์มเนี่ยบางช่วงเวลามันมีปัญหาเหมือนจะไปแย่งแย่งประชาชนนะครับในเรื่องของเป็นอาหารเนี่ยแต่ถ้าเรามีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือมีจากสาหร่ายเนี่ย
อ่า ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องไปแย่งกับใคร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่มีความเป็นไปได้ว่า ถ้าเป็นไปอย่างที่คิดเนี่ย
อืม
เราก็สามารถที่จะผลิตน้ำมันจากสาหร่ายเนี่ยคุ้มค่าเชิงพาณิชย์แล้วก็สามารถมาทดแทนน้ำมัน
ครับ
จากน้ำมันดิบที่เราเราเราต้องนำเข้าเข้ามาด้วยนะครับ
ตอนนี้ขั้นตอนความเป็นไปได้อยู่ที่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยสี่หน่วยงานก็มีบริษัทบางจากมีบริษัทล็อกสเล่บริษัทราชบุรีนะครับแล้วก็มีกระทรวงพลังงานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็ทำงานร่วมกันโดยเฉพาะในปีนี้เราจะทำเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราครบแปดสิบสี่พรรษานะครับ
ครับ ครับ
โดยที่เราเอาพันธุ์ที่ออสเตรเลียเนี่ยเอามาเลี้ยงที่เมืองไทย
อ่า อ่า
เพราะว่าสาหร่ายเนี่ยมันจะเติบเจริญเติบโตเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่สภาวะแวดล้อมเหมือนกัน
ที่ใกล้เคียงกัน
ที่ออสเตรเลียเนี่ยสาหร่ายพันธุ์นี้เติบโตได้ดีให้น้ำมันเยอะ
อ่า
เราก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามาเลี้ยงเมืองไทยมันจะได้น้ำมันเยอะแล้วมันโตเร็วแบบนั้นหรือเปล่า
จะได้ผลเท่ากันหรือเปล่า อ่า
ทางเราก็เลยต้องมองว่าเพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนก็เอามาเลี้ยงก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ดูซิว่ามันสามารถเติบโตได้อย่างที่เราคิดไหม
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นการสร้างโรงงานทดลองผลิตนะครับ
อืม
ซึ่งโรงงานทดลองผลิตเนี่ยเราก็จะเลี้ยงสาหร่ายเนี่ยในถุงพลาสติกนะฮะแต่ในถุงพลาสติกนี่ไม่ใช่เล็กๆนะถุงยาวประมาณสักห้าสิบเมตร
อ่า อ๋อโอเค
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของถุงเนี่ยนะครับประมาณสักประมาณ ห้าหก เมตร
ครับ
เป็นถุงขนาดใหญ่มากนะครับเพื่อเลี้ยงสาหร่าย
อ่า ครับ
มีคำถามว่าทำไมต้องเลี้ยงในถุงพลาสติกเราบอกว่าถุงพลาสติกเนี่ยแสงแดดส่องถึง
อืม
แล้วมันไม่มีสามารถป้องกันสภาวะแวดล้อมจากข้างนอกได้มันทำให้อะไรที่จะมาปนเปื้อนไม่ให้พันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี
อ่า อ่าครับครับ ครับ อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราทดลองดูก่อน
ครับ
ถ้าปรากฏว่าทดลองแล้วปรากฏว่าได้น้ำมันนะได้มีต้นทุนอย่างที่เราคาดไว้เนี่ย
อ่า
เราจะลงทุนประมาณพันล้านนะครับ
อ่า
พันล้านก็สามหน่วยงานก็คุยกันนะครับว่าจะลงทุนด้วยกัน
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วพันล้านเนี่ยเราก็จะผลิตน้ำมันจากสาหร่ายเนี่ยประมาณ สามหมื่น ลิตรต่อวัน
ครับ
แต่ที่ สามหมื่น ลิตรต่อวันเนี่ยมันผลิตได้ทุกวัน
ใช้สาหร่ายเท่าไหร่ได้ได้ได้ประมาณสามหมื่นลิตรอืมอืม
โอ้จำนวนเยอะมากฮะเพราะสาหร่ายนี่มันโตเร็วมากฮะตอนนี้ที่ผมพูดถึงสามหมื่น
ครับ อืม
ลิตรต่อวันเนี่ยมองดูเอ๊ะไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่มันออกมาทุกวันถ้าเราไปเทียบกับปลูกปาล์มเนี่ยเราใช้พื้นที่เท่ากันเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
ประมาณห้าร้อยไร่เนี่ยปาล์มเนี่ยกว่าจะได้น้ำมันเนี่ยประมาณปลูกเกือบสี่ปีนะครับแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยมันก็ออกเป็นเป็นฤดูกาลมัน
ครับ
มันก็ไม่ได้ตลอดเวลาแต่สาหร่ายนี่มันเลี้ยงได้ทุกวันมันสามารถเอาน้ำมันออกมาได้ทุกวันนะครับวันละ
อ่า
สามหมื่น สามหมื่น ลิตร สามหมื่น ลิตรนะครับ
ครับ
แล้วน้ำมัน สามหมื่น ลิตรเนี่ยก็เรียนว่าบางจากจะรับซื้อหมด
อืม
เพื่อไปผลิตเป็นไบโอดีเซล
อ่า
นะครับมาผสมกับน้ำมันดีเซลอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องเรียนว่าโครงการนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ขณะนี้ก็ตามแผนงานเราเนี่ยก็คงประมาณสามปี
ครับ ครับ ครับ
นะครับสามปีเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างว่าได้น้ำมันออกมาแบบว่าน้ำมันมีคุณภาพดีนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จริงๆทางกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ให้การสนับสนุนสูงมากนะครับ
อืม ครับ
ผมเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าวันนี้โลกเราเนี่ยนะครับ การที่จะต้องพึ่งพาเนี่ยพลังงานน้ำมันดิบปกติเนี่ยนะครับ
อืม
มันมันจะต้องค่อยๆลดลงนะเพราะว่าเนื่องจากน้ำมันดิบมันก็มีน้อยลง
อืม ครับ
แล้วราคามันก็แพงขึ้นแพงขึ้นขณะที่ประชากรโลกมากขึ้น
อืม เออ
ต้องใช้พลังงานมากขึ้น
นับวันจะหมดไปทุกวันและราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเราก็มอง ใช่ครับเราควรจะไปมองพลังงานสะอาด
อืม อ่า
งั้นการผลิตน้ำมันจากสาหร่ายเนี่ยก็เป็นพลังงานสะอาดอีกชนิดหนึ่ง
นี่คือประเด็นที่สำคัญทำให้ บางจากมุ่ง มุ่งแก้ที่จะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน โดยนำพลังงานทดแทนมา
ใช่ครับ
ครับเอาละครับติดเบรกสักนิดสักครู่ไปชม เอส เอ็ม Tips กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ครับ ช่วง เอส เอ็ม อี Tips สนับสนุนโดย บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ผู้นำพลังงานทดแทน ธนาคาร เอส เอ็ม อี
อยู่ในความดีและในธรรม นะครับความหมายคือว่าอย่างนี้ครับ อออยู่ในความดีและในธรรมนะฮะ ก็คือความคิดของตัวเราเนี่ยนะครับว่าถ้าเรา เป็นคนที่คิดอยู่แต่ในความดี อยู่ในศีลธรรม เราก็จะมีความสุข วันนี้หลายๆคนนะครับที่มีความทุกข์ เพราะว่าคิดไม่ดีทำไม่ดีทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมนั่นเอง ผมหลายๆครั้งนะครับในอดีตเนี่ย เคยมีความรู้สึกนึกคิด นะครับว่าอาจจะสนุกอาจจะโลดโผนอาจจะมีความโลภทำอะไรเกินความเป็นจริงครับ ในความเป็นจริงที่ว่าก็คือว่าเอ่อมันไม่เป็นความถูกต้อง แล้วก็ไม่มีศีลธรรมนั่นเองเช่นตอนเด็กๆผมก็เคยนะฮะ ตอนนั้นอาจจะไม่มีตังค์แล้วก็หิว เอ่อตอนนั้นก็ไปทานขนมหรือไม่ก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจำได้นะครับว่าเอ่อไม่จ่ายตังค์เขา เอ่อตอนเราไปทานเสร็จแล้วเราก็เดินออกมาหน้าตาเฉยเลย ครับอันนั้นก็จะอาจจะเป็นเหตุผลก็ได้นะครับว่า ผมตอนนั้นไม่มีตังค์แล้วหิว แล้วก็เขาเองก็เป็นคนข้างบ้านนะฮะชื่อโกเตี้ย แต่ความรู้สึกเล็กๆนะแค่ประมาณชามละตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ห้าสิบสตังค์ เวลาผ่านไปนะครับตั้งประมาณเกือบห้าสิบปีแล้ว ไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ยมันยังติดอยู่ในใจของเราเลย เพราะว่าผมทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตรงนั้นก็เป็นทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกที่จดจำสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันก็เป็นแผล นะครับที่อยู่ในใจของเราแต่ก็ดีครับผมได้ไปขอโทษนะฮะแล้วก็ไปบอกกล่าวแล้วก็เขียนในหนังสือด้วยซ้ำนะครับว่าผมเคยทำอะไรไม่ดีไม่ถูกต้องในศีลธรรมฉะนั้นถ้าสรุปกันนะครับว่าถ้าเราคิดแต่ทำในสิ่งที่ดีงามถูกต้องอยู่ในศีลธรรมฉันใดแล้วนะครับจิตใจเราก็จะเบิกบาน จะไม่มีอะไรที่จะทำให้เรากังวลหรือทำให้เรามีความรู้สึกไม่ดี กับการที่เราเคยทำอะไรผิดพลาดฉะนั้นวันนี้ก็คือเรื่องของว่าอยู่ในความดีนะครับแล้วก็อยู่ในธรรมอันนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐที่จะทำให้เรา ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จิตใจเบิกบานและมีความสุขนั่นเอง
กลับไปติดตามเรื่องของสาหร่ายที่จะกลายเป็นน้ำมันได้ต่อครับ ครับ ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงว่า ในบริบทรวมๆแล้ว ดร.อนุสรณ์มองในภาพของน้ำมันจากสาหร่ายเนี่ยว่ายังไงครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับวันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเราคงต้องใช้เวลานิดนึงในการพิสูจน์มัน
ครับ ครับ ครับ
แต่วันนี้ถ้าดูจากสิ่งที่ต่างประเทศเขาทำมาเนี่ยก็น่าจะมีความเป็นไปได้ในเชิงธุรกิจอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ยผมมองว่าประโยชน์ของในเรื่องของการเลี้ยงสาหร่ายเนี่ยนอกจากเราผลิตน้ำมันจากสาหร่ายได้มาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็ยังสามารถที่จะลดแก๊สเรือนกระจกทำให้คุณภาพสิ่งแวดล้อมดีขึ้นประหยัดเงินตราต่างประเทศด้วยแต่ว่าความสำคัญมันอยู่อย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยเราทำบอกว่าแค่ห้าร้อยไร่นะครับใช้เงินประมาณพันล้านนะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย
อ่า ครับ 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 อ่า
เราก็น่าจะมีโรงงานผลิตน้ำมันจากสาหร่ายเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับครับ
แม้กระทั่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่มีพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยนะครับก็อาจจะเปลี่ยนมาเลี้ยงสาหร่ายได้เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าสาหร่ายเนี่ยต้องเรียนว่านอกจากได้น้ำมันแล้วก็ยังได้มีกากกากของสาหร่ายเนี่ยซึ่งสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นอาหารสัตว์ได้
อืม ที่จะไปทำอาหารสัตว์ ซึ่งมีโปรตีนสูงอืม
แล้ววันนี้จริงๆแล้วอาหารสัตว์เราก็ราคาดีนะฮะ
ครับ
ข้าวโพดเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยพอ
อ่า
มันสำปะหลังเอ่ยก็เป็นอาหารสัตว์โปรตีนยังไงสัตว์ก็ต้องการอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อว่าอย่างในประเทศออสเตรเลียเนี่ยกากสาหร่ายเนี่ยเขาไปเลี้ยงอาหารไปเลี้ยงวัวอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
โอ้เจริญเติบโตดีมากนะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็มีศักยภาพตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็ก็มองว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของของโลกเรานะฮะ
ครับ
อย่างในต่างประเทศเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไปต่างประเทศเราเห็นโฆษณาในทีวีเนี่ยเราก็จะตกใจว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
โฆษณาน้ำมันจากสาหร่ายคือน้ำมันมาถึงก็เข้าในรถเลย
อืม
รถยนต์นะฮะ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่าทุกคนสนใจเรื่องนี้มากนะครับ
ครับ
ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าวันนี้ความสำเร็จนะอีกสามปีเนี่ยที่บริษัทบางจากและพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นล็อกสเล่ราชบุรีโดยการสนับสนุนของกระทรวงพลังงานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราอยากให้เป็นรูปธรรม
ครับ
ถ้าทำสำเร็จเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีลักษณะโรงงานลักษณะนี้มากขึ้นมากขึ้นในประเทศไทยนะครับ
อืม
ซึ่งก็หมายความว่าเราก็น่าจะพึ่งพาพลังงานที่ผลิตในประเทศไทยได้อีกระดับหนึ่งนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นน่าจะต้นทุนการผลิตน่าจะต่ำลงด้วย
ก็อย่างเรียนว่า
อืม
อันนี้ตัวเลขจากทางออสเตรเลีย
รัฐบาลจะได้แบกรับภาระน้อยลง
จากออสเตรเลียนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าน้ำมันเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรล
อ่า
เราไปทำเป็นไบโอดีเซลอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญก็อาจจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลเป็นไบโอดีเซล
ครับ
บี หนึ่งร้อยนะครับ
เทียบกับน้ำมันปาล์มประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โห
งั้นเราก็มองว่าเอ๊ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นเห็นสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า
มันก็เห็นเห็นนะฮะแล้วมันถ้ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกันก็ดูว่ามันจะมีความเป็นไปได้
ครับ ครับ
แต่ที่ทางออสเตรเลียเนี่ยผมเรียนว่าวันนี้เขาไปไกลมากวันนี้เขาสร้างโรงงานขนาดใหญ่นะคู่กับโรงไฟฟ้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับการที่เขาลงทุนขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีความมั่นใจสูงเหมือนกันว่าเขาสามารถผลิตเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาสร้างเสร็จ
ครับ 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 ครับ
นะครับใช้เทคโนโลยีอย่างที่เราจะทำเนี่ยนะครับให้เสร็จแล้วก็จะได้พิสูจน์กันว่าที่ออสเตรเลียก็ทำได้จริง
ครับ ครับ
เราก็จะมาพิสูจน์ที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับถึงจะลงทุนจำนวนมากๆครับ
อ่า ได้เกิดความมั่นใจอ่าในเชิงการผลิตนะครับ ขอบคุณดรสอนแสงนุ่มนวลเป็นอย่างยิ่งครับ คุณผู้ชมครับเราเชื่อว่าความมุ่งมั่นความเอาจริงเอาจังจุดยืนที่ชัดเจนของบางจากในด้านผู้นำพลังงานทดแทนนั้น เราคงจะมีความหวังได้ใช้พลังงานที่เป็นน้ำมันจากสาหร่ายเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรานั้นประหยัดในเรื่องของ ราคาน้ำมันที่ไปสู่มือผู้บริโภคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมแต่ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับดรอนุสรณ์แสงนิ่มนวลกรรมการผู้จัดการบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนแล้วครับสวัสดีครับ
เวลานี้สถานการณ์ทางการเมืองของไทยของเราก็เรียกว่าเข้าสู่ช่วงเวลาของการเลือกตั้ง หลักในการเลือกคนดีพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเอาไว้ว่าคนดีนั้นมีหลักอยู่อย่างน้อยสามประการด้วยกัน หนึ่ง คิดดี สอง พูดดี และสาม ทำดี คิดดีก็หมายความว่าคิดในเชิงสร้างสรรค์คิดในเชิงเกื้อกูลไม่ใช่คิดในทางเบียดเบียน พูดดีก็หมายความว่าพูดแต่ความจริงพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์พูดแล้วเชื่อถือได้พูดแล้วทำให้คนรักกันไม่ใช่ยุให้รำแล้วตำให้รั่ว สามทำดีก็หมายความว่าทำอะไรก็ตามสิ่งที่ทำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน ถ้านักการเมืองคนไหนก็ตามมาเสนอตัวให้เราเลือกในฐานะเป็นตัวแทนของประชาชน พี่น้องประชาชนก็ลองเอาเกณฑ์ของพระพุทธองค์ขึ้นมาตั้งว่าเขามีคุณสมบัติสอดคล้องกับมาตรฐานของการเป็นคนดีหรือไม่ เช่นเขาคิดดีจริงหรือเปล่าเขาพูดดีจริงหรือเปล่าและเขาทำดีจริงหรือเปล่าถ้าเขาเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดี มีอีกหนึ่งเกณฑ์ที่จะช่วยให้เราสามารถเลือกคั้นกลั่นกรองคนที่ดีจริงๆได้เกณฑ์ที่ว่านี้ก็คือต้องดูกันนานๆพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าการที่เราจะรู้จักใครสักคนหนึ่งอย่างลึกซึ้งไม่ใช่เพียงเพราะว่าเรามารู้จักกันวันนี้พรุ่งนี้ ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็สรุปเอาจากบุคลิกภาพภายนอกแล้วก็สรุปเอาจากถ้อยสุนทรีที่เขาพูดกับเรา หรือสรุปเอาจากเอกสารเพียงแผ่นสองแผ่น อันนี้จะทำให้เราตัดสินใจด้วยความประมาทฉะนั้นในการเลือกคนดีที่แท้จริงนอกจากจะต้องดูคุณสมบัติหลักๆก็คือคิดดีพูดดีทำดีแล้วจะต้องดูกันในลักษณะที่เรียกกันว่าดูนานๆดูย้อนไปก่อนหน้านั้นห้าปีสิบปี ดูว่าเขาคนนี้มีประวัติชีวิตเป็นมาอย่างไร ถ้าเห็นว่าเป็นคนดีอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ก็ถือว่านั่นเป็นคนดีที่ควรเลือกเข้ามาสู่สภา เพราะสภานั้นเป็นที่อยู่ของคนดี พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าที่ใดที่คนดีไปรวมกันอยู่ที่นั่นเรียกว่าสภา แต่ที่ใดก็ตามที่ไม่มีคนดีไปรวมกันอยู่ที่นั่นไม่สมควรเรียกว่าสภา ถ้าเราอยากให้สภาเต็มไปด้วยคนดี ก็ต้องใช้หลักในการเลือกคนดีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้แหละ เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการเลือกสสเข้าสู่สภาของเรา